เมายาบ้า จับเด็กเป็นตัวประกันครับ
ชาวบ้านนี่เขาโอ้โหตกอกตกใจกันอุ้มลูกของตัวเองนะฮะนั่งอยู่ข้างถังน้ำแข็งหน้าร้านค้าแล้วเอามีดจี้คอลูกตัวเองแจ้งตำรวจมาปิดล้อมกันโอ้โหชุลมุนวุ่นวายเลย
เมายาบ้า
คนก่อเหตุคือพ่อแท้ๆนะฮะชื่อในสามตำรวจปิดล้อมไว้แล้วพยายามที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อมจนกระทั่งพักใหญ่เลย
กว่าจะเข้าไปควบคุมได้แล้วเอาจริงๆสามมันเอามีดนะคะที่แขวนอยู่ตรงประตูเสื้อผ้าเนี่ยตอนแรกฟันประตูก่อนนะแล้วบุกเข้าไปชาร์จเมียตัวเองกับลูกที่แอบอยู่ในห้องนอนอุ้มลูกสาวคนเล็กของตัวเองตัวนิดเดียวเอามีดจี้คอเด็กแล้วบอกว่ามีคนจะมาฆ่ามีคนจะมาฆ่าเกือบ2 ชั่วโมงกว่าจะแบบกว่ามันจะเอามีดออกจากคอลูกสาวมันเองอ่ะ
โอ้ โอ้แล้วดูนะฮะคือ2 ชั่วโมงใช่ไหมกว่าจะเจรจาแล้วดู
2 ชั่วโมง เอาจริงๆก่อนที่จะมาก่อเหตุสามจะมาก่อเหตุเนี่ยลูกเมียหนีไปอยู่บ้านแม่ยายใช่ไหมจริงๆเนี่ยมันกระวีกระวาดอยากจะไปหาลูกเมียตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วนะเหมือนกราบพื้นพูดจาไม่รู้เรื่องทุกคนต้องปอบเนี่ย
ครับ
มีอย่างมีอย่างมีอย่าง มีอย่างมีอย่าง เออ
ไม่ของแขวนในหมู่บ้านผม
สาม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  เออ
ผมก็ตีไปก่อน
เออสามสามสามมีอย่างสามมีอย่างมีอย่างสามสามนอนรับ
บอกผมขอเลย
ได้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 สามสามสามนอนรับสามนอนรับเนาะ
คนที่บอกว่าสามเป็นอะไรสามเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเนี่ยคือผู้ใหญ่บ้านพยายามจะเข้ามาระงับเหตุแต่คนในบ้านบอกว่าตอนนั้นไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ไม่รู้ว่าอาศัยจังหวะไหนอะที่จะออกไปบ้านแม่ยายแล้วเหมือนกับไปฟันประตูเพื่อที่จะขึ้นไปเอาเมียกับลูกลงมาแต่ตอนที่เมียหลบแล้วคว้าลูกสาวคนเล็กมาได้ก็จี้คอแบบเนี้ย
มีอย่างมีอย่างมีอย่าง มีอย่างมีอย่าง มีอย่างมีอย่าง นอนนี่เนอะนอนนอน
เราคุยกับคุณตาลวงสามด้วยแกบอกเลยเพิ่งพาลูกมาอยู่บ้านย่าได้3 วันเธอก็ยืนยันนะว่าขอนอนกับลูก2 คืนได้ไหมแต่ในสามโวยวายไม่พอใจที่ลูกกับเมียมาอยู่บ้านแม่ยายทั้งที่ก็มาสวัสดีปีใหม่มาอยู่กันเท่านั้นเอง
เขาคุณค่าหาว่ามีคนมาตามฆ่าเขาตลอดแบบนี้ เขาบอกว่าหนีที่นู่นมาแล้วเนี่ยพยายามหนีที่นู่นมาเพื่อมาหาลูกแค่นอนแค่2 คืนเนี่ยไม่ได้หรอทำไมต้องมาตามฆ่าขนาดนี้ ขอชีวิตหน่อยเขาพูดแบบนี้ขอชีวิตหน่อยขอนอนกับลูกแค่2 คืน2 วันเองเนี่ยไม่ได้หรอแบบนี้แต่ปกติเขากินเหล้าแต่ ปกติมาที่เขากินเหล้ามา อันถือว่าเบาๆที่เบาๆมาปกติไม่ขนาดนี้อันนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดที่ผ่านมาไม่รุนแรงเท่านี้ แต่ลูกเขาไม่ทำร้ายแต่เขาจะทำร้ายหนูเวลาเขาเมาแล้วก็ เวลาพูดอะไรไม่ตามใจเขาแบบเนี้ย ขึ้นเขาจะขึ้นเสียงเขาจะขึ้นเสียงใส่ ใช่ครับเขาเป็นคนแบบว่าดื่มเยอะเป็นคนดื่มเยอะเวลาพูดอะไรแกเป็นคนรุนแรงแล้วก็ร้อนเป็นคนร้อนพูดแรงพูดเป็นคนรุนแรง ก็คงไม่กล้าเอาลูกไปกลับไปหาเขาเสี่ยงไม่รู้ถ้ากลับไปหรือลูกไม่รู้ตัวหนูหรือว่าลูกอาจจะเป็นอันตรายไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่